สวัสดีครับผมมิตรถาพาไปเที่ยวครับ วันนี้ก็กินข้าวนะครับกินข้าวเช้าเช้าก็ไม่รู้จะกินอะไร นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มีนี่ไข่เค็ม นะครับไข่เค็ม ก็มีไข่เค็มแล้วก็ ไข่ต้มนะครับไข่ต้ม แล้วแกงจืดนะครับแกงจืดไก่กับกระดูกหมู ขาไก่กับกระดูกหมูนะครับ แล้วก็นี่ปลา ปลาทอดนะครับปลาทอด นะครับ อันนี้แกงไก่นะครับ นี่นะฮะแกงไก่แกงไก่ครับ นะครับ ก็กินกันแบบสบายๆนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นะครับ กินคนเดียวนะครับไม่ต้องใช้ช้อนกลาง เพราะไม่มีใครมาร่วมนะครับ อืม อร่อยครับอร่อย นี่ครับ อืม ไข่นะครับ ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะแต่ก็กินได้นะครับ ไม่ค่อยแดงแต่กินได้สบายๆครับ เค็มแต่พอดีนะครับอันนี้มันไม่เค็มเกิน นะกินแบบสบายๆนะครับ อืม นี่คือแกง อร่อยครับแกงนี้กินอร่อยนะครับแกงเผ็ดไก่นะครับ ปลานี่ทอดแล้วมันจะเหนียว นะ เหมาะสำหรับคนที่ฟันดีๆนะฟันไม่ดีกินลำบาก เหนียว เช้าเช้าเนี่ยกินข้าวแบบบางคนเขาก็กินกันบ่อยนะบางคนเขาก็ไม่ค่อยกินกัน ตอนเช้านะครับเหตุผลเพราะว่า บางครั้ง เรากินแกงกินกับอะไรมันหรือกิน ของข้างเช้าอย่างเช่นกินขนมกินกาแฟกาแฟแล้วก็ไม่อยากจะกินข้าว แต่บางคนเนี่ยเขากินกินกาแฟเสร็จแล้ว เขาก็อิ่มเลยทั้งวันนะ อย่าง อย่างผมนี่ กินมั่งไม่กินมั่งนะ เราแน่นอนไม่ได้ โต๊ะมันเล็กเวลามองกับข้าวไม่ค่อยเห็นนะ เนี่ยแต่ก็ใช้วิธีกินแบบนี้นะ กินแบบง่ายๆครับ ยุคเศรษฐกิจไม่ดีนี่อย่าไปกินแบบ เวอร์นะกินแบบเวอร์นี่พังทุกรายนะครับ ผมเนี่ยกินข้าวไม่เยอะกินแต่พอดี นะ กินข้าวเยอะปัญหาเยอะ มันก็บางทีถ้าเรากินข้าวมากไปนี่มันก็ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้เหมือนกัน
มีผักอะไรมีผักอะไร เออ เลย
แกงพวกนี้นะทำกินแล้วจะทำให้กินข้าวได้นะครับกินอิ่มด้วยนะกินอิ่มแล้วกิน อยู่ได้นานนะแต่ถ้าเรากินแกงจืดนี่ไม่ไหวแกงจืดถ้ามีมันทำให้สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าเท่าที่ควรนะ เพราะขึ้นชื่อว่าสมุนไพรนะมันต้องกินให้ครบ ถ้าเรากินสมุนไพรไม่ครบ ทำให้เราเป็นโรคได้ง่ายนะครับ คนที่เป็นโรคแบบนี้ที่มาหาสมุนไพรมาเที่ยวรักษากันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อ้าวกินข้าวยังพี่บัญชัยกำลัง
อืม
อ๋อ ถ่ายรูป
กำลังกินอยู่ไป
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ได้
เออคุยได้
ไปไหนมา
มานั่งอยู่แป๊บนึงแล้วแหละไปทำฮอร์โมนไข่มา
เป็นยังไงฮอร์โมนไข่
ก็นี่ไงก็ใส่ไอเอาไปไอ อะไรล่ะ เป็น อะไรล่ะ ก็คือบำรุง
ต้องหมักก่อนไหมต้องหมักก่อนไหมหมักเหรอต้องหมักก่อนไหม
ต้นไม้ฮะ ก็คือใช่เจ็ดวันผ่านไปอยู่ได้เป็นเป็นปี
อ๋อ
เออเจ็ดวันผ่านไปค่อยใช้ได้หมักก่อน หมักใส่ขวด
เยอะเหรอทำเยอะเหรอ
ก็ทำไปห้าขวดเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เนี่ยก็จะมีไข่มีผงชูรสมีน้ำตาลทรายแดง
อืม
ไปเร่งผลเออไปเร่งผลผลิตตรงนั้นไง
อ๋อเอาไปทำหัวเชื้อเหรอ
เออทำหัวเชื้อ แล้วเราค่อยไปฉีดทีหลังไง
อืมอืมอืม
เร่งดอกเร่งผลนะ
เออ
บำรุง
กินข้าวไหม
เนี่ยแหละกำลังกำลังจะมากิน
กินข้าวแค่เสร็จแล้ว
แกต้มไข่แล้วนะ มีคนเด็ดเลยนะต้มไข่
อืม มันมีทั้งข้าวมันมีทั้งไข่เนี่ยเนี่ยมัน
ไข่เค็มไข่ต้ม
เนี่ยมีทั้งไข่เค็ม
เออ
ไข่ต้ม
เออ
สองไข่นี่กินกันวันนี้ทั้งวันนะ
เออ
สุดยอด นะ
ต้มต้มแซ่บแกก็มีไหมเหรอ
เออมีนู่นอยู่ในหม้อนู่นแหละตรงไหนไม่รู้แหละ
เออนั่นแหละ
แต่หม้อนี้นี่แกงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออไม่เป็นไร
อืม เอาละครับสำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยวขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับ
นั่งกินข้าวก็พา
อืมอร่อยอร่อย
อร่อย
ต้มอร่อย อือหือสุดยอด หน้าตาไม่ค่อยหล่อไม่ค่อยดีแล้วช่วงนี้ สงสัยจะถูกรางวัลที่หนึ่งแน่เลย
อะไรเงี้ย